สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งไพ่ใต้สำรับของคุณได้ The World นะคะ เขามองคุณยังไง ไพ่ที่เปิดขึ้นมานะคะใบแรก Mother อัศวินไม้ Temperance The Hierophant The Magician สามไม้ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ Petrified Wood Devil เจ็ดเหรียญเก้าเหรียญ The Lover แล้วก็มีไพ่เดทนะคะ เขามองคุณยังไง ไพ่มารดา ไพ่แม่ ความเป็นแม่ คุณน่าจะเป็นคนที่ดูแลคนเก่งไหม ดูแล แล้วก็เหมือนปกป้องคุ้มครองเป็นที่พึ่ง มีความเก่ง มีคุณธรรม มีจริยธรรม คือเห็นอะไรมาเยอะ เราก็มองการไกลได้มากกว่าคนอื่น มองว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความอบอุ่นปลอดภัย คุณให้ความเมตตานะ เมตตากรุณา ต่อคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งต่อเขาอ่ะ เป็นผู้ที่ไม่ไม่กลัวว่าใครจะได้ดีเกินหน้าหรือว่าจะปาดหน้าเค้กอะไรนี่คือคุณไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่ว่าไม่มีใครกล้าทำแบบนั้นกับคุณเชื่อไอ้ไหม มีแต่เขารู้สึกแบบ เขามองว่าคนรอบข้างอ่ะ ค่อนข้างเกรงใจคุณ คุณดูน่าเคารพน่าเกรงใจ ชอบใส่ใจผู้อื่น แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอาใจอะนะ เป็นที่พึ่ง เป็นที่ปกป้องคุ้มครอง ไม่มีใครกล้ามาแหย่มกับคนรอบข้างหรอกนะ คือเขามองแบบนั้น คุณดูเป็นคนที่มีความสามารถมากเลย The Magician ไพ่พระ Temperance อ่ะ มาดูไพ่ The Temperance ก่อนเลยนะ ไพ่ใหญ่ อดทนไหม คนเป็นแม่น่ะ ถึงแม้คุณจะไม่มีลูกก็ตามนะ แต่ว่าคุณอาจจะโตเกินตัวก็ได้ อดทนเกินกว่าผู้ที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันแบบนี้ก็ยังได้เลย มีความสามารถในจัดการอารมณ์ จัดเก็บอารมณ์ของตัวเองนะ ในไฟต์ต่างๆได้อย่างดี แล้วก็ดูจะเป็นทรงประนีประนอมนะคะ ประนีประนอม ทรงเมตตาอย่างเงี้ย ไพ่พระเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะไว้ใจคุณ เขามองว่าตัวของคุณเองนะไม่ชอบทำอะไรที่มันแบบผิดแผกแหวกแนวเท่าไหร่ดูเป็นคนที่แบบเกรงกลัวนะคะ ต่อต่อกรรม ต่อเวรกรรมนะคะ อืม ไม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับเป็นคนที่ทำชั่วไม่ขึ้น อืม ไพ่พระ The Magician อะเหมือนรู้เลยว่ามันมันทำไมถึงบอกว่าทำชั่วไม่ขึ้นความเป็น The Magician อะจะรู้ว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นได้สิ่งนั้นนะทำสิ่งใดผลักสิ่งนั้นออกก็ยังได้ เหมือนกฎเข้าใจกฎแรงดึงดูดอะ <laughs> ก็อยากมีเพื่อนมีพรรคพวกแบบไหนก็นะดันพลังงานตัวเองให้ขึ้นสูงๆไปก็จะไปพบ กัลยาณมิตรในชั้นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีลักษณะแบบนั้นมีความเก่งกาจมีความสามารถแล้วยังมีเอ่อมีคุณธรรมมีจิตใจสูงส่งด้วยอ่ะเขามองอ่ะ แล้วก็เหมือน เอ่อใช้ชีวิตแบบ มีค่าค่านิยมในการใช้ชีวิตที่แบบว่า ผลักดันให้ตัวเองได้พบผู้ที่มีความเป็นเป็นอริยะบุคคลสูงๆยิ่งๆขึ้นไปอ่ะ อืม มาในแนวเอ่อเห็นอย่างนี้นะเห็นแบบเหมือนจะเป็นคนที่บางทีนะใฝ่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ว่า ภายใต้ของจะเป็นการทำงานไหมหรือว่าในการ action ต่างๆในทำในการทำกิจการอะไรต่างๆนะดู ดูมีความกระตือรือร้นนะดูดูเซ็กซี่ไม่เบานะคือถ้าเกิดอยากให้ไปอยู่ใกล้ชายหาดนะจะแปลงร่างจากแบบเอ่อเสื้อยืดเอ่อเน่าๆกางเกงยีนเซอร์ๆกลายเป็นแบบบิกิน่งบิกินี่อะไรแบบเซ็กซี่ได้ทันตาเลยนะแม่แบบความเป็นแม่แซ่บแรงมากอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะในตัวคุณเขามองแบบนั้นเก่งทุกด้านเก่งรอบด้านเป็นคนเก่งรอบด้านแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่ มีจิตวิทยาด้วยเออใช้แรงดึงดูดเป็นแต่จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ได้แบบเอ่อเจ้าเล่ห์เพทุบายอืม เออเพราะว่านึกถึงอนาคตเวลาทำอะไรอ่ะเออเวรกรรมอย่างเงี้ยค่ะคุณ จะมองในลักษณะนั้นเขามองว่าคุณมองหาแต่การประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะคะไม่ชอบสร้างศัตรูแต่จะชอบผูกมิตรซะมากกว่านะคะ อืมแล้วทีนี้เขานะเขารู้สึกยังไงในตัวคุณไพ่ Petrified Wood เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบ ไม้กลายเป็นหินนะคะแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ The Devil มาเลยนะแล้วมี Lover ด้วยมี Death ด้วย คืออะไร คือการที่ ไม้จะกลายเป็นหินได้เนี่ย มันใช้เวลานานมากนะ แต่ไม่ได้บอกว่าเขาเขาจะใช้เวลาแบบดูคุณไปนานๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น มันบอกถึงในลักษณะที่คุณผ่านอะไรมา คุณเจออะไรมาบ้างที่ทำให้คุณ คุณแกร่งได้ขนาดเนี่ยความแกร่งภายใน เขาพร้อมที่จะลงทุน ลงทุน ลงทุนลงแรงลงเวลาไปกับคุณด้วยนะ เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างในความกล้าแกร่งในตัวคุณน่ะถึงได้แบบได้ไพ่ใบนี้ออกมาไม้กลายเป็นหินเนี่ยคุณมีรากฐาน จิตใจที่โคตรแกร่งโคตรมั่นคงเลยอะคุณต้องอดทนแค่ไหนคุณเติบโตมายังไงที่แบบกลายมาเป็นคนแกร่งขนาดเนี้ยคุณผ่านอะไรมาบ้างอะไอ้ระนึกถึงเอออะไรที่แบบต้องใช้เวลานับล้านล้านปีให้กลายเป็นหินนะคุณ คือคุณเจอแรงอัดแรงกระแทกอะไรมาเยอะมากใช่ไหมอะ คุณเจอเจ้ากรรมนายเวรมาเยอะใช่ไหมถึงทำให้คุณแบบหินนี่คือนิ่งได้ขนาดเนี้ย ไม่กระทบกระเทือนไม่อ่อนไหวอะไรง่ายๆอะ สภาวะจิตใจนะไอพูดถึงสภาวะจิตใจนะ แต่แล้วแล้วทีเนี้ยความแกร่งของคุณมันก็มันทำให้เขารู้สึก ถึง ปัญญาของคุณอะที่เหมือนคุณได้ไปพบไปเจออะไรมาแล้วหล่อหลอมกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแล้วทำให้คุณมีปัญญา มี wisdom อะมีปัญญาญาณแบบนี้หรือเปล่านะคะคือไพ่เดทมันเหมือนกับไพ่ของคนที่ รู้สึกเข้าใจในการเกิดดับอะ อืม ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ขอไพ่เดทก่อนเลยนะ มันเป็นไพ่ในลักษณะของการแบบ การเปลี่ยนแปลง การสิ้นสุด คุณเจอการเปลี่ยนแปลง การจบ การแตกหักมากี่ครั้ง กี่แล้ว กี่เล่า ครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิตอะ คุณถึงได้แกร่งขนาดเนี้ย ไพ่เก้าเหรียญ อ่ะ เอาไว้ทีหลัง <laughs> อยาก เพราะว่าอะไรเดทแล้วมาเก้าเหรียญเหมือนกับคนที่อยู่คนเดียวได้อะ <laughs> แต่ว่า เอ่อ ขอเป็นเดวิลก่อนแล้วกัน ไอ้ลักษณะความแข็งแกร่งของคุณเนี่ย มันดึงดูดเขานะ มันเกินต้านนะ มันคงมองหาได้ยากในสมัยนี้หรือเปล่า เพราะว่า เอะอะโวยวาย เอะอะ เปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บปั๊บ อารมณ์แต่ละคนขึ้นขึ้นลงลงหัวร้อนไวใจง่ายอะไรเงี้ย แต่คุณไม่อะ คุณมีความมั่นคง นะ มีความอดทน มีอิทธิพลตรงเนี้ย มันมีอิทธิพลต่อ ต่อความรู้สึกเขานะ มันแตกต่างจากผู้คนเยอะแยะมากมายที่ผ่านมาในชีวิตเขายังได้เลยอะ เขารู้สึกตกหลุมรัก ตกหลุมรักในตัวคุณอาจจะตกหลุมรักใน ตกหลุมรักในความเป็นเก้าเหรียญก็ได้ ผ่านอะไรมาเยอะจนแบบตั้งตัวเองอยู่ได้ อยู่คนเดียวได้ แล้วคุณเหมือน ไอ้ไม้กลายเป็นหินเนี่ย มันทำให้คุณเหมือนกับ แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ไอ้ไม่รู้ว่าคนคนนี้อาจจะเคยรู้ จากคุณมาก่อนไหม ก่อนการเปลี่ยนแปลง หรือว่าคุณอาจจะเปลี่ยนแปลง ทำไมคุณเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ของคุณเคยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย แล้วคุณไม่ยอมเสียเวลา กับบางสิ่งบางอย่าง คุณก็เลยอ่ะเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยน mindset ได้ไวอะ บางคนเนี่ยเปลี่ยนนิสัยยากมากเลยนะ แต่คุณอาจจะมองว่าไอ้ตรงนี้มันมีมันไม่มีประโยชน์ก็อ่ะถ้าเกิดว่าสะสมไปนานๆมันอาจจะเป็นโรคเป็นภัยเป็น เอ่อจิตเภทหรืออะไรก็ว่ากันไป ไอ้ไม่รู้ ไอ้ไม่มีความสามารถด้านนี้นะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันทำให้ก่อให้เกิดสารเคมีในร่างกายแล้วเปลี่ยนต้องไปทานยาไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณรู้แล้วว่าไอเนี้ยเรา เราสามารถปลดล็อกตัวเองได้ไว เราทำเลยอย่างเงี้ย คุณต้องมีประสบการณ์อะไรชีวิตในตัวเองมาผ่านอะไรมาเยอะ แต่เขารู้สึกจนทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักนะ บางทีเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆมานานก็ได้ แต่พอมาเจอคุณที่นิ่งกว่าแข็งกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะกว่า กลับเป็นแบบเหมือนของแท้อะ ของแท้เจอของจริง <laughs> แบบนี้ได้ไหม แต่รู้สึกตกหลุมรัก แล้วรู้สึกแบบอยากที่จะลงทุนนะ ไอ้เจ็ดเหรียญนี่ก็คือลงทุนนะ แล้วก็ไพ่ที่แบบไม้กลายเป็นหินก็คือว่า โอ้โหต้องใช้กี่ล้านปีอะลงทุนเวลากี่ล้านปีถึงจะได้ในลักษณะแบบเนี้ยเขาพร้อมนะรู้สึกแบบอยากจะลงทุนลงแรงไปกับคุณไปนานๆเลยอะเดทเนี่ยนานๆเลยนะเหมือน วางใจได้ไว้ใจได้คนคนนี้ร่วมงานกันไปเป็นคู่หุ้นส่วนกันไปนานๆน่ะอืมรู้สึกแบบนั้นตกหลุมรักชื่นชอบชอบแหละอยากได้อยากครอบครองอยากจะอยู่จนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอยากจะอยู่กันแบบไปนานๆจนชีวิตจะหาไม่อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ที่เลือกตัวเลือกที่สองนะคะ ไพ่ที่จับได้ ใบแรกคือไพ่นักรบเลยนะ <laughs> แล้วก็ต่อด้วย Magician สามถ้วย The Wheel Strength เก้าไม้นะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Amulet The Emperor Hermit สิบดาบ Tower แล้วก็ห้าไม้ คือเขามองคุณเป็นคนยังไงด้วยไพ่นักรบอะคุณสู้ยิบตาเลยด้วยความเก่งกาจความสามารถของคุณ The Magician The Wheel Strength นะคะไพ่ใหญ่ออกมา คุณ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่ไม่ใช่คนที่มุทะลุนะ ด้วยไพ่ The Magician ออกมานี่ก็คือว่า คือมันต้องมีอะไรที่เป็นลางสังหรณ์ว่าลบเราต้องชนะถึงจะลบนะถ้าลบเราแพ้ก็ ขออยู่แบบชิวๆไปก่อนนะศึกษาค้นคว้าวิจัยวิเคราะห์ข้อมูลวิเคราะห์เขาวิเคราะห์เราไปก่อน เอ่ออาจจะเป็นผู้ที่แบบว่า ผู้ปกป้องอ่ะ ไม่ชอบให้แบบ คนรักหรือว่าคนในครอบครัวโดนรังแกหรือแม้กระทั่งตัวเองอ่ะใครจะมารังแกคุณง่ายๆอย่าหวังเลย คุณเป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคไม่กลัวปัญหาไม่กลัว ผู้คน นะถ้ามาในลักษณะแบบอิทธิพลที่แบบแปลกๆหน่อยนะ คงคงอยู่คนคนละข้างอ่ะคงคงเป็นศัตรูไม่ได้อยากจะเป็นศัตรูกับใครแต่ว่าไม่ยอมให้ใครมา ทำทำร้ายทำลาย ตัวเองแม้กระทั่งชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศได้ง่ายๆอ่ะ จะออกไปในแนวตาต่อตาฟันต่อฟันก็ยังได้เลยนะพลังงานแบบเนี้ยพร้อมอ่ะพร้อมบวกมากพร้อมเผชิญพร้อมท้าทายมากเลยแต่จะนับก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ดีหัวร้อนแล้วบวกเลยนะไม่ใช่นะเพราะมันมีไพ่ดีขึ้นขนาดมีไพ่ความอดทนขึ้นมาอยู่เหมือนกับแบบนับนับหนึ่งถึงสิบแล้วนะไอเรานับแล้วนะ นั่นแหละ อดทนถึงที่สุดก่อนนะเราค่อยว่ากัน จะเป็นทรง ทรงน่าจะเป็นคนทรงที่แบบหุ่นนักกีฬาไหม จิตใจองอาจกล้าหาญนะ เข้มแข็งอย่างเงี้ย บางทีไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องแบบเธอรอเปิดงานอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยอะแต่ว่าดูทรงแล้วเป็นที่พึ่งได้นะคะ ทั้งความแข็งแกร่งภายใน ทั้งสติปัญญา แล้วก็ดูเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำด้วยนะ แม่นยำเขาบอกเลย คนมีของ อืม เป็น หรือเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับนักรบปกป้องคุ้มครองก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าได้ไพ่ amulet ออกมาเนี่ย เหมือนคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับคาถาเวทมนต์เครื่องรางของขลังไหม จะเป็นในสายขาวอะเออวัตถุมงคลอย่างเงี้ย แล้วเป็นเป็นคนที่ปฏิบัติได้ด้วยอะอย่างเงี้ย ก็เลยส่งเสริมกันไปใหญ่เลย นั่นไง อืม แล้วทีเนี้ยไพ่ The Wheel นะเขามองว่าคุณเป็นคนที่รู้ดีว่าโชคชะตามีขึ้นมีลงนะคะเวลาขึ้นก็ไม่ได้หลงอะไร เวลาลงก็ไม่ได้ซอไม่ได้ท้อเห็นไหมเวลาขึ้นฉันก็ยังใส่แบบเสื้อผ้าหน้าผมนะ เป๊ะยังไงก็ยังเป๊ะอย่างนั้นนะคะเออ match กันได้ไม่ราคาไม่ได้จำเป็นอะไรมากขอให้แบบใส่สบายๆฉันก็โอเคแล้วอะอย่างเงี้ยเวลาลงก็แต่งเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เอออันนี้อายกตัวอย่างเฉยเป็นคนที่สบายๆซะมากกว่า แล้วก็รู้เข้าใจนะคะเข้าใจการมีการเกิดนะมีขึ้นมีลง ความแข็งแกร่งเนี่ยความแข็งแกร่งเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้แบบหวั่นไหวต่อคำเยินยอสรรเสริญ แต่ว่ามีมุมอ่อนโยนนะนี่ไงเนี่ยมุมอ่อนโยน มีพรรคพวกมีเพื่อนที่แบบเข้าเข้าใจกันดีนะคะ แล้วก็จะเป็นในลักษณะ support อารมณ์ความรู้สึกของคนรักเพื่อนฝูงแบบเนี้ยมองแบบนั้นนะ เป็นคนอ่าถ้าถ้ามีแบบมีเพื่อนมีพรรคพวกอย่างเงี้ยเขาเขาน่าจะมองว่าคุณเป็นคนที่เพื่อนๆน่ะรักคุณมากเลย แล้วก็ก้าวไม้อะยอมแพ้อะไรสักที่ไหนในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยหรือกิจการต่างๆนะเป็นคนที่อดทน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญด้วย เข้มแข็งยังไงก็ออกมาในแนวเข้มแข็งอยู่ดี ต่อให้จะเป็นคนมีของเป็นคนเก่งเป็นเป็นคนที่มีศักยภาพเยอะหรือว่ามีพลังในลักษณะเหมือน <coughs> สู้ลุยนะคะไม่ถอย แต่ก็พัฒนานะคะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แม้จะหุ่นแซบหุ่นดีแล้วก็ยังอ่ะดูแลสุขภาพตัวเองอะไรอย่างนั้นได้เลยอ่ะอืมแล้วพอมาดูความรู้สึกนะ ได้แบบ amulet คุณเคยได้ยินเนาะ amulet อะจะเป็นในลักษณะของเครื่องรางของขลัง ตัวคุณเองอาจจะมีความเข้มขลังด้วยไหมอืมแต่เขารู้สึกว่าปลอดภัยนะ <laughs> ขึ้นตรงกับไพ่นักรบปลอดภัยเวลาที่อยู่แบบใกล้คุณมีความผูกพัน มีความเชื่อมโยงกันแบบพิเศษตัวของเขาเองก็อาจจะชื่นชอบในด้านของมงของมงคลของขลังมนต์มนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ยเครื่องรางที่แบบมาจากในลักษณะสายขาวไหมอาจจะมีเอ่อมีหินมีสร้อยอ่าเอ่อที่อ่าเอาไว้เวลาบริกรรมคาถาอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าจะมาในลักษณะแบบนั้น หรืออาจจะเป็นเอ่อ สัญลักษณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความโชคดีแบบนี้ก็ยังได้แต่เขาผูกพันกับคุณเป็นพิเศษนะ รู้สึกว่ามีความคล้ายกันอะไรแบบนี้หรือเปล่าอืม ความรู้สึกนั่นแหละความรู้สึกที่มีต่อคุณนั่นแหละเหมือนกับว่าคนมีของเจอกันอ่ะคนมีของขลังคนมีของเก่าคนมีพรสวรรค์มาเจอกันมันก็เลยแบบ ผูกพันกันเป็นพิเศษไหมเหมือนเอ่อ X-Men <laughs> มาเจอกัน <laughs> ความเก่งกาจแต่ว่าทีเนี้ยความรู้สึกนะมี The Emperor เนี่ย ตัวเขา หากเขาก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แล้วตัวคุณก็มีความเป็นผู้นำในชีวิตคุณเหมือนนำตัวเองอะ่ะเขาก็นำตัวเองแต่เชื่อไหมว่าเขารู้สึกว่าเขาเคารพในในความเป็นผู้นำในตัวคุณนะ เขาจะไม่แบบ ไม่ทำให้คุณเสียเซลล์อะไม่ได้กดหัวไม่ได้ทำให้คุณ เอ่อขาดความเป็นตัวของตัวเองแต่อย่างใดเลย รู้สึกแบบอยากที่จะเรียนรู้ ในตัวของคุณมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะด้วยไพ่ Hermit เนี่ย เหมือนกับพิจารณาดูคุณอยู่ห่างๆแบบนี้เหมือนค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูคุณไปนะคะมองว่า คุณชื่นชอบอะไรบ้างหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบที่จะเรียนรู้ในการเติบโตของจิตวิญญาณเขาอาจจะเป็นคนที่ไปศึกษาด้านนั้นด้วยก็ได้นะแต่ว่าอาจจะ ไม่ใช่อยู่ในคลาสเดียวกันแต่ว่าอาจจะมีสไตล์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาให้ space ของเขาให้ space คุณนะเขามีความรู้สึกว่าถ้าคุณต้องการที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวก็ไม่ว่ากันแต่ว่ามันมีสิบดาบ The Tower เนี่ยสิมันมีอะไรที่แบบจบ ความสัมพันธ์เนี้ยนะมันมีไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์จบนะ มันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ถ้าเป็นนิสัยของแต่ละคนเนี่ยพร้อมที่จะจบนิสัยนั้นแล้วก็พยายามต่อสู้สู้กับ mindset ใหม่ๆนะ เริ่มใหม่ รู้สึกอยากอยากที่จะจบนิสัยเดิมๆของตัวเองรู้สึกว่ายอมรับอะไรบางอย่างในตัวคุณแล้วก็อยากจบนิสัย เอ่อรู้สึกว่าแบบ ตัวคุณน่ะไปทำให้เขาได้ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วเขาต้องสู้อย่างหนักที่จะต้องกลบนะขุด หลุมแล้วกลบตัวตนเก่าเดิมๆของเขา เพื่อที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงสู้กับ สิ่งใหม่ๆในตัวของเขาอ่ะ มันมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่ที่ทำให้ บางอย่างบางจุดในความสัมพันธ์มันมันเปลี่ยนแปลง มันแรงแล้วมันแรงมากมันเหมือนกับจะเจ็บก็ได้จะจบก็ได้แต่ว่าไอเห็นแบบ ไพ่ได้สำรับ ที่เป็นสี่เหรียญอะ คือเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้มองว่า ไอไอแค่อาจจะเป็นนิสัยหรือว่าพฤติกรรมอะไรบางอย่างแค่นี้มันจะทำให้เขาต้องจบต้องเจ็บนะเพราะว่าเขายังมองเห็นอะไรดีๆมากมายในความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะมั่นคงแล้วก็อยากจะสานต่อ เขาไม่พร้อมที่จะวางนะ ไม่พร้อมเลยเนี่ยไม่พร้อมที่จะจะวางจะปล่อยวางความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไปต่อ แล้วก็ใต้สำรับของ สี่เหรียญนะมันมี สี่ไม้อะเขาพร้อมมากเหมือนเขาเห็นอะไรบางอย่างที่ไอ้ก็เลยไม่ตีว่าสิบดาบกับ The Tower มันเป็นไพ่เสียไงแต่มันเป็นไพ่ที่แบบพร้อมจะเปลี่ยนแปลงมีห้าไม้อะมันมีคำว่าสู้เฮ้ยสู้ต่อดิไม่เป็นไรจบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงปรับปรุงเนี่ยก็คือแบบว่าอะไรที่มัน adapt ได้อะห้าไม้นะอ่าสู้ต่อ สร้างอย่างเงี้ยถ้ามันพังก็สร้างใหม่อย่างเงี้ยมันมีสามไม้รอคอยอยู่แล้วมันคือไพ่ The Sun มันมีไพ่ดีมันมีไพ่ดีลายล้อมใต้สำรับขึ้นมาไง The The Sun Empress อย่างเงี้ยมันไม่ใช่จบความสัมพันธ์แต่มันจบกับพฤติกรรมจบกับสถานการณ์อะไรบางอย่างแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆแบบปรับเปลี่ยนใหม่เพราะเขายังไม่ยอมปล่อยอ่ะไม่ยอมปล่อยบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์เนี้ยคือมาเดินมาไกลแล้วอ่ะเออจะถึงสิบกิโลแล้วนะเดินมาเจ็ดแปดโลเป้าหมายอยู่ที่สิบกิโลแล้วจะให้เดินกลับไม่ได้อย่างเงี้ยอืมมันคือการแข่งขันแข่งกับตัวเองก็ยังได้มุมมองของเขาคือจบแต่ว่าห้าไม้มันคือความท้าทายอ่ะมันจะไปต่ออ่ะเพราะมีสี่เหรียญอยู่ความรู้สึกแบบนั้นกับคุณนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าความเก่งความแกร่งในตัวของคุณน่ะมันทำให้เขาต้องเฮ้ยเราต้องพัฒนาตัวเองดิอันไหนที่แบบว่าไร้สาระไม่เป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ก็เอาทิ้งไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่หวังมีความหวังในอนาคตนะว่าเห็นเห็นแล้วว่าต้องเกิดขึ้นแน่ๆ The Sun The Empress เนี่ยนะตั้งครรภ์แน่ๆอะไร ลูกชายมาแน่ๆ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ